ยุ้ย ครั้งนี้แกต้องช่วยฉันนะ ฉันเดือดร้อนมากจริงๆอะแก
ก้อย ครั้งนี้ฉันช่วยแกไม่ได้จริงๆอ่ะ ฉันเองก็เดือดร้อนเหมือนกัน ช่วงนี้ฉันเพิ่งทำธุรกิจใหม่ด้วยอ่ะ
แกก็เลื่อนโครงการแกออกไปก่อนสิ เพื่อนกำลังเดือดร้อนอยู่นะ ยุ้ย แกช่วยฉันก่อนนะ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 
นี่ก้อย แกจะเห็นแก่ตัวมากเกินไปแล้วนะ ฉันบอกว่าครั้งนี้ฉันช่วยแกไม่ได้จริง
ได้ยุ้ย แกจำไว้เลยนะ วันหน้าฉันจะทำให้แกเสียใจที่แกไม่ช่วยเหลือฉัน
ๆเข้ามา
นี่ค่ะกาแฟ
ขอบใจนะ
บอสคะ วันนี้เรามีนัดเซ็นสัญญากับผู้รับเหมานะคะ
เออ จริงด้วย ฉันลืมไปเลยอ่ะ
เออบอสคะ ครั้งนี้เราต้องเซ็นให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเซ็นสัญญาช้ากว่านี้ เราจะโดนปรับได้นะคะ
โอเค โอเค ฉันรู้แล้ว งั้นฉันไปเลยดีกว่า ถ้ามีอะไรฝากเธอดูแลแทนฉันด้วยนะ
ได้ค่ะ
ขอโทษนะคะ พอดีรถติดมากเลยค่ะ
อ้าวก้อย ไม่นึกเลยนะว่าจะเจอแกที่นี่อ่ะ
อ้าว คุณยุ้ยเองเหรอ ที่ฉันจะมาเซ็นสัญญาด้วยอ่ะ
โถคุณยุ้ยอะไรกันล่ะคนกันเอง แต่ก็บังเอิญเนาะที่เรามาเจอกันอีกอ่ะ
เอาเถอะเอาเถอะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
คือแบบนี้นะฉันกำลังหาซัพพลายเออร์มาทำหมู่บ้านจัดสรรให้ฉันน่ะแล้วก็มี
พอพอ ข้อมูลพวกเนี้ยแกไม่ต้องพูดแล้ว ฉันพอรู้มาบ้างแล้ว แล้วฉันก็รู้ด้วยนะ ว่าบริษัทแกกำลังประสบปัญหาเรื่องเงินทุน ฉะนั้นแล้ว ฉันอยากจะถามอะไรแกสักหน่อย ไหนแกลองบอกเหตุผลดีๆมาสักข้อสิ ที่จะทำให้ฉันยอมเซ็นสัญญากับแก
หมายความว่าไงก้อย แกยังไม่หายโกรธฉันเรื่อง1 ปีที่แล้วหรอ
แกคงไม่นึกสินะ ว่าแกเองก็มีวันนี้ วันที่ต้องมาร้องขอความช่วยเหลือจากฉัน วันนี้ฉันจะทำให้แกเสียใจ ที่วันนั้นแกไม่ยอมช่วยเหลือฉัน แต่ก็เอาเถอะ เห็นแก่ที่เราเป็นเพื่อนกัน ถ้าแกยอมขอร้องอ้อนวอนฉัน ฉันอาจจะเปลี่ยนใจยอมเซ็นสัญญากับแกก็ได้นะ
นี่ก้อย
ทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
ทำบ้าอะไรเหรอ ก็เตือนสติแกไง ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าการที่ฉันไม่ได้ช่วยเหลือแกแค่ครั้งเดียวอ่ะ มันจะทำให้แกเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ แล้วฉันถามอะไรแกกลับบ้างนะ ฉันเคยช่วยเหลือแกกี่ครั้งอะ
ยุ้ย แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ ทุกครั้งที่ฉันลำบาก ก็มีแต่แกที่ช่วยเหลือฉันตลอด
ไม่เป็นไรหรอก ก็แกเป็นเพื่อนฉันนี่
ขอบใจมากนะ ยุ้ย ฉันขอร้องแหละ แกต้องช่วยฉันนะ
ก้อย แต่ที่แกยืมไปครั้งที่แล้ว แกยังไม่คืนฉันเลยนะ
ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่คืน แต่ฉันไม่มีอ่ะ แล้วตอนนี้ฉันก็เดือดร้อนมากจริงๆ เอางี้ไหม งั้นแกเอาสร้อยคอฉันไปเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง งั้นเอางี้ เงินนี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของฉัน แกเอาไปใช้ก่อนละกัน มีเมื่อไหร่ค่อยมาคืนฉันละกัน
ขอบใจมากนะแก แกนี่ดีกับฉันจริงๆ ถ้าไม่มีแกอ่ะ ฉันคงแย่มากแน่ๆเลย บุญคุณครั้งเนี้ย ฉันจะไม่ลืมเด็ดขาด
ที่ผ่านมา เวลาที่แกเดือดร้อนอะไร ฉันก็ช่วยเหลือแกมาตลอดเท่าที่เพื่อนคนหนึ่งจะทำได้ แต่แค่ฉันไม่ได้ช่วยเหลือแกแค่ครั้งเดียวอ่ะ มันทำให้แกเป็นมากถึงขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนั้นฉันก็ประคับประคองตัวเองให้รอดอยู่เหมือนกัน แต่แกกลับมาด่าว่าฉัน ตัดความเป็นเพื่อนกับฉัน แกทำแบบนี้มันยุติธรรมต่อฉันแล้วเหรอ สัญญาบ้านั่นน่ะ ไม่ต้องเซ็นนะ เพราะฉันก็ไม่อยากทำงานร่วมกันกับแกเหมือนกัน